หน้าม้าแล้วรู้สึกว่าแบบไม่ชินหน้าตัวเองเวลาไม่มีหน้าม้าเลยอะรู้สึกว่าพอมีหน้าม้าแล้วอย่างอย่างน้อยนะ at least อย่างน้อยมันยังดูน่ารักขึ้นเข้าใจปะมันดูแบบแบ๊วขึ้นไม่ได้ดูดุก็เลยโอเคไปตัดหน้าม้ามาอีกรอบหนึ่ง เอาถ้าสมมติว่าใครนั่งมอไซค์เนี่ยจะรู้กันดีว่าเราอ่ะจะต้องเกรงตัวเพื่อไม่ให้ไปชนพี่เขาหรือเมื่อไม่ให้ยักหลังหรือว่าหงายหลังใช่ปะหนูก็เกรงส่วนบนกับขาไว้แบบนั่งนั่งไม่หลังตรงหรอกหนูก็นั่งใช่ปะแล้วเหมือนเวลาไฟแดงหนูก็จะผ่อนผ่อนแบบว่าผ่อนกล้ามเนื้อตัวเองให้มันสบายสบายอะไรเงี้ยแล้วบางทีพี่มอไซค์เขาก็จะแบบบึ้นแล้วเมื่อกี้สองรอบนะหนูแบบอย่างเงี้ยแล้วขำคนเดียวเข้าใจปะแล้วรถมันก็ติดมากอะคือรถติดก็เรื่องนึงตลกตัวเองก็เรื่องนึงรถติดเมื่อกี้ขับแค่มอไซค์นะคิดดูมอเตอร์ไซค์นะสามสิบห้านาทีสามสิบห้านาทีมันบ้าไปแล้วทุกคนสามสิบห้านาทีเป็นไปได้ไงบนมอเตอร์ไซค์บนถนนน่ะไม่ได้ปะนั่นแหละไม่ได้มีอะไรมากมายก็บ่นๆไปงั้นแหละขับมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้จนหนูกับพี่คนขับแบบ <sighs> เมื่อไหร่จะถึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่อย่างเงี้ยมอไซค์เข้าได้เลยนะคะพร้อมขับแต่ไม่ยักไม่ยักเขาเรียกว่าอะไรไม่ยกล้อหงายหลังเด็ดขาด Hi everyone. Speak English. I don't know what I'm gonna speak in English. Okay, I'll, I'll try. I'll try speak in English for like five minutes, okay? But you guys have to ask me something that I can answer. Um, how am I gonna say? Questions that are relevant to me. What the hell is that? Good luck me for my exam. Good luck. หนูไม่เล่นเฟซแล้วค่ะอ๋อ thanks. Oh, hi Amanda. Hi Sissy. Can you How was the shooting? Well, okay, there's a story. I went to Kaset Fair in Bangkok, right? And I went to a zone where they have like games, balloons, um, shooting range and stuff. And I remember when I was a kid, I asked my dad, because I know that he's a soldier, right? So I asked him, Dad, can you take me to a shooting range because I really wanna, I really wanna learn how to shoot, and I, I think it's kind of cool, you know, girls with guns shooting and stuff. Like, I mean, real shooting, not just holding guns and stuff. And my dad says, okay, I think you're gonna like it, blah, blah, blah. Until now, I haven't been there with my dad yet.
Not even <laughs> once. Yeah, but I don't know where did I get to I don't know where did I learn to do shooting. I never learned shooting. I just use my eyes, my sense, and the stability stability of my hand, my arm. That's it. หนูจะบอกคือหนูพูดเมื่อกี้ว่าตอนเด็กๆอ่ะหนูเคยขอพ่อไปยิงปืนใช่ไหมเพราะรู้สึกว่าชอบมันมันเท่อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่เคยเรียนยิงปืนไม่เคยโดนสอนว่าจับปืนยังไงไม่เคยเลยจนกระทั่งเหมือนเราชอบอะแล้วพอมีงานวัดหรืออะไรเงี้ยเริ่มจากไปยิงตัวตุ๊กตากลมๆก่อนแล้วพอเรายิงได้ปุ๊บเราก็ขยับไปยิงแบบมีกระสุนก็เลยก็เลยไปยิงหลายๆที่หมายถึงว่าเวลามีงานก็ยิงมีเงี้ยก็ยิงก็ยิงก็ยิงอะไรเงี้ยไม่เคยเรียนเลยนะแล้วแค่รู้ว่าใช้เซนส์ของตากับมือให้นิ่งแล้วก็ดูเป้าอะเล็งเป้าอะไรเงี้ยแล้วก็ยิงได้เองก็เลยงงว่าเออเราไม่เคยเรียนแล้วทำไมมันถึงแบบเก่งจังก็ส่งไปให้พ่อดูพ่อบอกว่าว้าวเก่งมากเลย So I sent uh, my dad the video and he was like, "You're good at shooting, blah blah." เคยขอพ่อไปใช่ไหมพ่อยังไม่พาไปเลยตั้งแต่ตอนเด็กจนถึงตอนเนี้ยยังไม่เคยได้ไปยิงกับพ่อเลย คือเราก็อยากจะรู้ไงว่าทหารเก่าอะเนาะอะไรอย่างงี้ แต่ว่าตอนนี้แกแก่แล้วอะตาแกก็ไม่ค่อยดีด้วย อืม แกแบบไม่ค่อยเห็นหนูอะหมายถึงว่าเบลอๆ แกก็เลยอยากมองหน้าหนูนานๆ You're really good shooting. Thank you. I didn't know I was good at it until I went last time, like the late, latest time, and I just saw myself doing shooting. I was like, "Oh my God." I mean, real shooting without learning before, without anyone taught you and stuff. Wanna come in Europe soon? Yes. I have no money อ่ะ Do you want to go back here in Philippines? Yes. Yes, I do. I want to go everywhere in the world without paying. <laughs> Without paying. ผมยาวขึ้นแล้ว ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ดีใจมากตรงป้าแค่มันยาวเลยไหล่อ่ะ หนูก็แฮปปี้แล้วอ่ะ ไม่ต้องยาวมากก็ได้ขอแค่ให้มันเลยจุดเป็ดไปอ่ะ เพราะต่อให้หนูจะอาบน้ำสระผมดูแลผมดีแค่ไหนไดร์ผมอะไรยังไงแค่ไหน ผมหัวหอมแค่ไหน เมื่อไหร่ที่ผมมันเป็นเป็ดปุ๊บมันดูแบบมอมมอมมอม ไม่ได้มอมมอมมอมอย่างเงี้ย ไม่ได้มอมนะ มันเป็นช่วงเป็ดมันดูไม่สวย ต่อให้เราหนีบมันเป็ดมันก็ยังเป็นเป็ดอยู่ดี ก็เลยอยากผมยาวรู้สึกว่า เชื่อไหมตอนผมยาวไม่เห็นมีใครว่าหนูมอม ต่อให้หนูไม่อาบน้ำสามสี่วันก็ไม่เห็นมีใครว่าหนูมอมเลย แต่พอหนูผมสั้นหนูอาบน้ำทุกวันสระผมทุกวัน มอมมอมไม่อาบน้ำมอม เล่าตอนที่ไปทำผมสิ เล่าตอนที่ไปทำผมสิ เรื่องอะไรอ่ะ เรื่องอะไรอ่ะ บุ้ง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 เรื่องอะไรอ่ะ พี่หมิวบอกไม่มอมเห็นไหม ทุกคนชอบแกล้งหนูนะ อ๋อ จำตอนที่ไปไลฟ์ iHerb ได้ไหม แล้วเขาก็จะมีตัวยาตัวหนึ่งที่สมมุติว่า อ๋อ โอเคได้ มันจะมียาตัวหนึ่งที่เขาจะช่วยเรื่องของผมเป็น Horsetail Extract ใช่ไหม หนูก็กิน แล้วมันก็ยาวขึ้นจริง ซึ่งตอนนี้มันหมดแล้ว ทาง iHerb ค่ะ <laughs> ส่งให้กินหน่อยได้ไหม อ่ะ มา มีเรื่องเล่า มีเรื่องเล่า มุงมา คนไทยมามุง Everyone, I have a story for you guys, but I think it's not gonna be funny in English, but I'll try my best, okay? ผมยาวแล้วมีสิทธิ์จะตัดผมสั้นอีกไหม ไม่มี plan ค่ะ ยังไม่นึกเลยที่จะตัดผมสั้นอีกต่อไปนะคะ ยังไม่คิดนะคะ อยากแบบมี feel ผมยาวลอน เวลาไปงานก็ไม่ต้องต่อผมให้มันหนัก หรือว่าไม่ต้องรวบให้มันแบบมีทรงเดิม เมื่อไหร่ที่ผมยาวนะ หนูจะทำทรงผมม้วนลอนเกาหลีทุกวันทุกงานเลยคอยดู ขออภัยคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะ จะเป็นการบ่นเล็กน้อย แต่ว่าหนูไม่ได้โมโหใคร พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์นะคะ โอเค ทุกคนมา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  มามุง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  ไม่มีคนไทยเลยอะ เดี๋ยวรอคนไทยก่อน